ค่ะสำหรับข้อดีของการที่โรงเรียนนะคะมีนักการภารโรงปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนนะคะก็จะมีข้อดีหลายประการเลยนะคะอย่างเช่นภารโรงนะคะก็ช่วยดูแลรักษานะคะซ่อมแซมทรัพย์สินของทางโรงเรียนให้มีสภาพดีนะคะแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะแล้วก็จะเป็นการลดภาวะเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยนะที่เกิดจากการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มันชำรุดนะคะ หากเรามีภารโรงนะคะภารโรงได้ดูแลซ่อมแซมในส่วนนี้ไปแล้วนะคะก็จะเป็นการลดภาวะเสี่ยงตรงนี้ไปได้นะคะ อีกทั้งในส่วนของอาคารสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียนนะคะอาคารประกอบหรือเป็น สนามนะคะไม่ว่าจะมีจุดไหนที่ชำรุดหรือบริเวณไหนที่ต้องการการซ่อมแซมหรือดูแลเป็นพิเศษนะคะบุคลากรในโรงเรียนก็จะนึกถึงภารโรงเป็นบุคคลแรกเลยนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งสำคัญมากเลยนะคะตอนนี้นะคะสพฐ.ได้มีหนังสือถึงทางโรงเรียนนะคะให้ ยกเลิกคำสั่ง เวรรักษาการในโรงเรียนนะคะทำให้ ภารโรงนะคะเป็นบุคคลสำคัญนะคะที่อาจจะช่วยในการดูแล รักษานะคะตรวจตราทรัพย์สินต่างๆในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นในช่วงวันหยุดหรือว่าเป็นช่วงเวลาค่ำคืนนะคะที่ภารโรงจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นส่วนหรือเป็นแรงกำลังสำคัญเลยนะคะที่จะช่วยดูแลในส่วนนี้นะคะซึ่ง บางโรงเรียนหรือหลายๆโรงเรียนเลยนะคะที่ มีคุณครูบ้านพักครูที่เป็นผู้หญิงนะคะการที่มีนักการภารโรงเข้ามาดูแลในส่วนนี้ก็จะช่วยสร้างความอุ่นใจนะคะให้กับคณะครูรวมถึง ผู้อำนวยการนะคะที่จะมีความอุ่นใจมากขึ้นที่บุคลากรรวมถึงทรัพย์สินในทางโรงเรียนก็จะ เหมือนมีการดูแลนะคะมีการดูแลมีการตรวจตรานะคะ ค่ะ
ข้อดีของการมีภารโรงนะคะ ภารโรงช่วยปิดเปิดอาคารเรียน และยังช่วยตรวจตราดูความเรียบร้อยของโรงเรียนก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ
ภารโรงช่วยซ่อมอุปกรณ์ต่างๆที่ชำรุดเพื่อให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ
ภารโรงช่วยตัดหญ้าในสนามฟุตบอล ทำให้พวกผมได้เล่นกีฬาด้วยครับ และช่วยจัดแต่งกิ่งไม้ ให้โรงเรียนเราน่าอยู่ด้วยครับ
ในวันหยุด ภารโรงมารดน้ำต้นไม้และให้อาหารสัตว์เลี้ยง ดูแลสิ่งของในโรงเรียน และที่สำคัญช่วยดูแลความปลอดภัยให้พวกเราค่ะ
ข้อดีของภารโรงนะคะก็จะมีหลายหลายข้อเลยแต่ว่าเราก็จะยกมาเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก็ จะมี ดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะคะตัดต้นไม้ตัดกิ่งไม้ กวาดใบไม้ตัดหญ้าแล้วก็จะดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ ของโรงเรียนที่ชำรุดให้มี สภาพที่ดีพร้อมใช้งาน ก็จะดูแลความปลอดภัยในการปิดเปิดไฟปิดเปิดประตูปิดโรงเรียนดูความเรียบร้อยก่อนที่จะกลับบ้านก่อนที่โรงเรียนจะปิดประตูค่ะ
ข้อดีของการมีภารโรงนะคะ คือบริเวณโรงเรียนจะสะอาด จะไม่กิ่งไม้ก็จะตัดดูแลตกแต่ง แล้วก็ความปลอดภัยก็มี เวลาที่ภารโรงได้เดินตรวจตรารดน้ำต้นไม้หรือว่าจะเดินดู บริเวณรอบๆโรงเรียนเนี่ย ถ้าเห็นนักเรียน หนีโรงเรียนหรือว่า ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีภารโรงก็จะเห็นก่อนเป็นคนแรกเพราะว่าคุณครูเขาจะอยู่ข้างบนเขาจะไม่เห็นแต่ภารโรงเห็นสามารถเป็นหูเป็นตาให้โรงเรียนได้แล้วก็ คนนอกที่เขาจะเข้ามาหรือคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ยภารโรงก็จะเห็นก่อน ก็สามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้คือไปแจ้งผอ.ว่าเออมีคนนอกที่เขาจะเข้ามาเนาะ อะไรเงี้ยแล้วก็อาคาร ถ้ามันมีการผุพังภารโรงก็ช่วยซ่อมแซมได้ส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฟ้า ห้องนงห้องน้ำมีปัญหาก็เขาก็ช่วยได้เพราะว่าเขาทำได้ทุกอย่างเนาะ อา
กราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านธนุวงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา ในด้านโดยเฉพาะในด้านของความปลอดภัยของลูกๆนักเรียน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาในทุกพื้นที่ และมีนโยบายสำคัญเร่งด่วน ที่ตอบโจทย์ในด้านของการศึกษาในยุคปัจจุบัน เมื่อท่านทราบถึงปัญหา ท่านก็เร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ทำให้พวกเรารู้สึกถึงความอบอุ่นหัวใจ โดยเฉพาะหากทุกโรงเรียนได้รับการจัดสรรในเรื่องของงบประมาณในการจ้างนักการภารโรง จะทำให้โรงเรียนมีความปลอดภัย มากยิ่งขึ้น มีคนช่วยในการดูแลทรัพย์สินของทางราชการ มีคนช่วยในเรื่องของความปลอดภัยและบริบทของสถานศึกษา ในเรื่องของความน่าดูน่าอยู่น่าเรียนสะอาดปลอดภัย และเป็นการสร้างความมั่นใจ และคืนความสุขให้กับลูกๆนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งชุมชนอีกครั้งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ